มะพร้าวผลไม้ที่พิเศษสุดๆ 1. มะพร้าวตกจากที่สูงไม่แตก เพราะมีเปลือกหนาห่อหุ้มไว้ ดุจคนดีมีศีลธรรม แม้คราวตกต่ำก็ไม่ทิ้งความดี มีคนคอยช่วยเหลือเสมอ เพราะความดีของตน 2. มะพร้าวมีน้ำได้ด้วยตนเอง ไม่มีใครตักน้ำใส่ ดุจคนผู้ใฝ่ดี แสวงหาความดี ทำดีได้ด้วยตนเอง แต่ก็น้อมรับคำชี้แนะของคนอื่นเสมอ 3. มะพร้าวตกในน้ำไม่จมน้ำ ลอยน้ำได้ ดุจคนดีแม้พลาดพลั้งในชีวิต ก็สามารถประคองชีวิตได้ ไม่จมอยู่กับความผิดพลาด นำพาตัวเองไปสู่สังคมที่ดีได้ และข้อที่ 4 มะพร้าวจมดินโคลนที่สกปรก สามารถเติบโตงอกเงยได้ ดังคนดีแม้เกิดในตระกูลต่ำ ยากลำบากก็ยังสามารถเติบโตก้าวหน้าเป็นคนดีในสังคม ยกฐานะทางสังคมของตนได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพอดแคสต์ครูทิพย์ แล้วเจอกันใหม่พอดแคสต์หน้า ครูทิพย์สายตัดต่อ สวัสดีค่ะ